สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังจะเอาไม้ลงบ้านไอ้เทิดพี่น้องเนาะ นี่แหละ เนาะ ทางแม่ดินเพิ่น ซื้อไม้มาซ่อมแซมนั่นแหละพี่น้องเนาะ อ่ากับพอผู้เพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นสิ พากันลงมือเฮ็ดอันนี้ละพี่น้องเอ้ยสบายดีป่ะลิ
สบายดีแล้วพี่นี่
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะพอใจจับกล้องเจ้า อ่าดึงมา
จะได้บัตรหลุด มื้อนี้
เปลี่ยนไปดิ
เฮ็ดได้นี่ จะช่วยอยู่
สบายดีเด้อแม่เด้อ มือบอกว่า
ช่วยเปียก
มันนักกว่ากันว่าช่วยกัน
พอดีเลยดิดิสองแผ่นพอดีเลยเจ้า อาเทืออาชาเนาะ
เจ้าผู้ดีเจ้าผู้ดีเพิ่นคนนี้นะ สองแผ่นนะ
วางวางวาง ยกพี่ไว้นี่นะนี่ โอ้
โอ้วางครับแล้วไว้เป็นยัง
เรียบค่ะ
เห็นอัดเลยมันจอดกันเลย
ไม่อัดไม่อัด
ไม่อันโยคะเลยเนาะเกิดมาเห็น
พอนี่
ห้ามสักแผ่นไม่ซื้อนะ
เพราะว่ามันบ่ถึงน้ำมันบ่โค้งหรอก
ไปไปมาเลย
ไปไป
เอาเบิ้ลหันแล้วนะคอยข้านทำลายเทือน
ยกมันหันเอายกไว้ได้เลย
สามก็ช้ามัน
มาไหนเลยเนี่ยเนี่ย
มาหามฝากของไผ่เขาให้บ่จ้อยตั้งกล้องไว้
อ่าได้
เร็วเพิ่นหามผู้เดียวก็เบิด
เพิ่นอยากเอาเบิดบาทเดียวได้นี่นะ
มาพูดถึงนั่นนะ
เลยเลยเลย
อ่ะบ่บดเอา
มามาเอาบัตรเดียวเลย
ได้อยู่สามคนเลย
เอาสามคนก็ได้บ่แพทย์ยกชนหนึ่งผู้เดียวก็ได้
เอา โอเคไหวบ่นี่มันตุ้มแท้นี่
บ่แม่นเรื่องยากเอานะแม่
งามไงเอาไงมามาเต่าที่ทำเงาลูก
บริเงียบมาพี่อีกก็ได้
ปล่อยให้ทำบ่ได้หามนี่
โอ้ย
จับซื่อๆติ โอ้ฉันจับซื่อ
เต่งตีนอยู่นี่
ๆฉันเพิ่นจับซื่อๆเลยนี่นะ
อันนี้ได้
เออ
ไม่งามแห้งแท้
จับซื่อๆวะ
เออไม่นะ
ฟ้าคัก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 
ปลากะลิใหม่เนี่ย
ขึ้นเลยเนาะไม่ต้องเป็นเส้นเป็นแผ่น
งามงามงามใหม่เนาะ
ผ้าก่อนเนาะ
เออพอ ทำได้ก็เอาเอาเรื่อยก็ได้เรื่อยอยู่พุ่นเรื่อยปาดแจ๊กๆก็ได้เดี๋ยวมันสิบ่
คนใดอันเป็นช่างมาจากนอกนี่อัน
สร้างมาจากนอก
ข่าวเลยใช่ปะ จะเป็นบัตรสาม
เป็นมื้อชาม สามต่างประเทศ
เอามาเอาอันนี้นะ
เงินใบนี้บอกเป็นเม็ดลายนี้เนาะ
ซื้อฟอยซื้อฟอยขวดนี้ให้ ที่แม่ซื้อเข้ากับไม่ซื้อ ฟอย
โอ้ย
เครื่องชูกำลัง อย่างนี้ต้อง
มาสบายดีเด้อไอ้ไอ้
เอามามันยังในชื่อมันนะ
สบายดีสบายดีแม่
สบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดี มันยังชื่อมันนี่ กระทิงแดงบ่
มามาเสริมกำลังกัน เวกกับมี
ให้ป้าเอาเลย
มีฟอยมีฟอยก็จะกวดบ่เคยไม่อยาก
เข้าลิ ซื้อมาเนาะเข้าเลย
อันนี้ของข่อยดอก
โอ้ กินเสือพ่อบ่เด้อ
กินชื่อ กินตัวใหญ่
ว่ากินแต่ง้อกระทิงกินเสือพ่อ
มา เถอะ
เอาแจกกันเอาไปแจกกัน
เจ้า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  มามามา
บ้าต่อ
ไปมาเอาก่อน
เพื่อนได้เทิดซะเครื่องปลูกไว้อีกแล้วเทิด
ข่อย เดี๋ยวบอลข่อยเอาไปเลยดิ เอาดิ
ครับพ่อแพทย์
ฮะ บ่ว่าแล้วไปกินบ่ได้นะ อย่าของเพิ่น อันนั้นของเพิ่น
ค่อยสิแจกอ่ะบอลี่
แจก บอกคำไพ่พ่อดีกว่า
บอกให้เขา
อ่า
แจกไปได้ไหม
แจกรถไปค่ะ
ให้คำไพ่ครับ
ตามสบาย
เมาลี่เขากินบ่ได้นะมัน
วัดละเลื่อยเข้าไปเลย
กินน้ำไหลวัดกูเถื่อ กินแล้วไม่ได้
บ่ได้เหลือจักเทื่อติ
ยังไงเทิด
บ่ได้ โทษโทษโทษอย่าเตือน
ใจดีนี่เมาลี่นี่เนาะ
บ่คือกันมานี่
หัวบ่จอย
เอ้ยโทษ
มามา
ไว้จอยกินน้ำกันนะเขานะ
เอามาใช่ไหมใช่ถึงนี่
กินน้ำกันใช่ไหม
อะไรนอนเลยพี่
กินหลายๆมันจะชันนะ
เอามามาให้เขากินนี่
กินครึ่งนึงเลย
ไผก็บ่อยากกินนี่
ปัดแต่ว่าปันเป็นกินหยกรถได้เพิ่นนะฉันทองลูกโศกหวานเสียงนะ
ความสั่งเจ้าน่ะ
ความสั่งเฮงนะว่าแต่เป็นอะไรจังสั่งกันให้มึงสัมภาษณ์เขากัน เป็นอะไรจังบ่อยากปันกินจังดีนะ
ยก มันบ่อิ่ม
เฮ็ดไปเนาะ
ว้าวอยู่หั่นได้ แบกบ่แล้วนะเบาลิ เอ้ยคนเฮานี่ เจ้าเอาสองข้อยเอาสอง
ซองมันนี่แล้วหามเด้
หมดแล้ว ข่อยก็เปื้อนคือกัน นี่เอาคนละสองอันคนละสี่นี่เอา เจ้าเอาตัวนี้ข่อยเอาตัวนี้ หามแล้วมันสิเปื้อนได้
แล้วจะจูงได้ค่อยจะได้
จับไปแบบนี้รถนี่ นี่ นี่ดิฮะ ง่ายๆได้เบาลี
ตอกแข็งได้ไหมนี่หาไม่แน่
ไว้อันนั้น ไว้ถังขยะ
ตอกไม่ได้เข้าได้ไหมไม่ได้
บ่เดือเบาลี
เป็นพวกเขาเราพอรู้แค่
แม่
ยายเล่าหมา ต้องถามเพิ่นจังบ่เห็นเพิ่น
โอ้
พวกไฟฟ้ากับเรานะ
ไพ่บ่
เออ
กันหับเสียค่าไพ่ให้เพิ่นขอเพิ่นก็ได้
เออ
เออเอาแค่เสียบปลั๊กใส่หลอดสองหลอดนึง
โอ้
เป็นไปได้อะนะ
แล้วว่าให้เธอใต้เลย
แม่น
โอ้มันยาก
ยากอยู่เด้แม่
คันคันพวกบ่คันพวกข่อยเฮ็ดอยู่ซะแล้วข่อยก็เฮ็ด
ถ้าบ่แม่นแบบ
ของเฮาโลดนะ
บ่แม่นพี่น้องกันแท้ๆเพิ่นบ่อยากให้เด้
มีแต่ว่า
เอาโซลาร์เซลล์ก็อยู่ไปก่อนกันนะ
ขนาดพี่น้องกันก็ยังยาก
แม่น
มีแต่เรื่องเดียวหันสั่งเพิ่นมาเฮ็ดอยู่เราจะถามเพิ่นว่าแม่เฮ็ดอยู่ซะแล้วหั่นแม่ ให้เขาเจ้าสิเป็นมิเตอร์มาโลดนะ
มีแต่ลงลงใหม่เลย
แม่น แต่เราบ่ยังมีหนังสือเด้เขาก็อยากลงให้เราอยู่นะต้องให้มีหนังสือคนก่อนเรามีบัตรต้องถามแม่แล้วกูแหละคันเรามีนะเขาก็สิมาลงไฟฟ้าเราเลยคันเราเฮ็ดบ้านใหม่เขาก็ต้องมีไฟฟ้าเด้
โดย
เออเขาต้องดึงไฟเขามาครบหมดนะ
โดยโดย
อย่างเฮ็ดอย่างสะดวกได้บาทมีไฟฟ้าเนาะ
แม่นอยากชาร์จก็ได้เนี่ยก็ได้หมด
ต้องเฮ็ดสัมมโนเฮ็ดใบง่ายๆมาอยู่บ้านนี้ก่อนเนาะ
นั่นแหละแม่ก็อยากให้เราเฮ็ดครบหมด
มันแล้วเลยใครแน่บัดนี้เขาจึงให้
เขาแบบมีไอเดียเฮ็ดแล้วหลายแล้วอยู่
โดย
แล้วมีไฟฟ้าไฟฟ้า
อันนี้ก็ต้องแค่ตั้งตีมันก่อนเลย
ตั้งแต่ใครน้อยมาก็จะถามว่าคนฮู้บ่ว่าเออต้องถามลูกคนเนาะเฮ็ดใบสำเนาะสำเนาะแบบใดเห็นนะ
โดย
จะดึงไฟเขามาให้เรา อ่าทุกเราคือจะโชคดีแท้มีแต่พวกต่างประเทศประเทศไทยเลย
สร้างต่างประเทศ
สร้างมาแต่ประเทศไทยประเทศฝรั่งเศส
สร้างจากฝรั่งเศสบินมาเป็นสิบสี่สิบห้าชั่วโมง ธรรมดาก็สร้างเฮือนเถิด
ยอมดอก
ยอมเอาเลย
ยอมบ่
ยอมแล้ว
ยอมบ่บ่มียอม
ยอมมัน ไปใช่มีแต่บาจอยได้ยอมน้องบาจอย
เอาหนึ่งบ่แผ่นนึงกัน
บอสหันกล้องข่อยมาพี่เน่
ฮะ
เอามาให้เรา
ในอันนี้นะ
แทนแทน
เรื่อยกับขึ้นมาตอนเดียว เขาขึ้นมาตอนเดียวเรื่อยกันแล้ว
เรา
น้ำน้ำ
เราไปถึงน้ำเดือด
น้ำ
หลายแผ่นให้ใช่ในใช่แน่นี่
ก็นั่งอยู่ไทยแล้วพ่อ
ใช่ในใช่แน่หลายแผ่นฮะแผ่นเดียวยังเต็มพื้นแล้วนะ
แม่น
แข้งข้างเด้ข้างมันสี่ข้างเนาะ
เออมันตีข้างนี่แล้วมันตีดอก
ซื้อมาแต่แผ่น
แนวตัดได้เอายังตัดมา
เทียบสิบ่ได้ใช้ไม้ละพี่ตีเขาโลด
เออมันใหญ่เลย
เออมันใหญ่แล้ว
ตีเอาโลด
โอ้พอดีปรับเลยอ่ะ
เออ
ปรับเลยขึ้นจะจับได้เข้ามาเป็นสามขึ้นสามเขาบอก
เดี๋ยวว่ามันเนาะ
ใช่แบบนี้ก็พอดีแล้ว เนาะ
บานนี้เขาเตะบานนี้นะ
ทำสิทำบานนะก็แล้วเราออกมา แล้วเราก็จะเป็นอันแบบเก่าเราสิทำให้หยังบาน
แม่
เนาะ
ชื่อเอามาใช้เพื่อนเราเทย่านเราเทอยู่
เดี๋ยวมาหยอกแล้วตัวเมื่อกี้นี่ว่าอาจิเซนเฮ็ดไม้ให้เจ้าให้เจ้าเตะอาเจ้าเตะแล้วบัดนี้ได้ไปก็เลยหัวเฮ็ดประตูนี่
เอาต้นนั้นแหละ
แม่นอันนี้ก็นี่แหละเราเอาเฮ็ดเอาเอาแป้นนี่แหละเฮ็ดประตู
ตัวนี้เฮ็ดแม่มันเนาะ
โอ้ไม้มันหนาอยู่
มาจ้อยบ่
บ่จ้อยใครบ่จ้อยน่ะไปสิตั้ง
นี่
สวสวรรค์บ่โอ้นี่บ่
สว่านสว่านสว่าน
อ้าไปซื้อเหรอวะ
มันยังอีกแต่เซอร์เฮาบ่เข้าใจภาษาฝรั่งเนาะ
สวรรค์
โอ้
สวรรค์สวรรค์
ตัวกำไพเต็งอีหลี
จากสวรรค์
เครื่องมือก็เอามาแต่ฝรั่งเศสตีมาทางสร้างทางเครื่องมือมามานำอ่าตุ๊เบาเบาเทิดได้สร้างมาจากไกลอาลี
นั่นนั่งเงินมาสิบเอ็ดชั่วโมงขี่มาพี่ขี่รถมาอีกแปดเก้าชั่วโมงอีกเก้าชั่วโมง
แม็กงามเฮง
แมทเก้าสิบ
น้ำเด็ก
มีตัวติ
ป้าตุ๊
เอาแต่เสียงดึงใช่ไหม
เสียงดึง
บ่ได้บีบไว้ได้บ่ได้มันมีตัวล็อก
แล้วไม่ตกล็อก
เออ
ของแท้ได้ได้บ่ว่า
เราดึงออกมันล็อกเองบ่
ชื่อในห้างที่โน่นนี่
เมตรเมตรหกสิบตัวนึง
หกสิบตัวนึง
เมตรหกสิบ
ตัวนี้ก็ได้
แท้เนาะ
ไม่ตัวนี้มันกับมันฝรั่งอยู่นี่ต้องต้องหา
ไม้ไม้
เพราะต้องเอามาตอนแรกพ่อแม่มาซื้อดินที่บ้านเนี่ยแม่จะเอาคนมาจะพูดเลยนะคนมาจะฝรั่งเศสเลยวันที่ทำให้คนไทย
เยี่ยมให้นี่
เรื่อยๆกันเรื่อยๆครับเนาะอ้วนนะเข่าแท้เรื่อยนะพูดกันแห้งเรื่อยกับเข่า
ทุกคนเขาตาว่าจ้อยบาท
ธรรมดา
ยังไม่ได้หายใจซ้ำขาดเลย
เอาอย่าง
แมทแมทเก้าสิบ
เขาจะอ่านเนาะ
ที่นี่แมทหกสิบ
โอ้คันแม่มาอยู่เป็นเดือนนะนะให้พวกคนเป็นคนอยู่บ้านจัดการเลยกันซื้อกัน
เพราะว่าไม่ปูนมันเป็นละเอียดบ่โอ้บริการท่านแม่นี่เก่งแฮงเนาะ
อันนี้ก็พ่อครัวครับ
แม่นบ่
พ่อ
โอ้
เป็นทั้งเซฟเป็นทั้งนั่นเลย
สร้างทาสี ทางทาสีพร้อมทาสีบ้าน
ได้
มีครบหมดเลยถ้าเรามาครบหมดกับสี่คนผู้ชายแต่ว่าจัดการแป๊บเดียว
อยู่ไทยกับถ้าเพิ่นสามท่านนี่บอกไปเป็นผู้
ที่เอ่อ
ติดตาม
ผู้นั้นมาจากฝรั่งเศสสองคนอยู่เมืองไทย
เอา
แล้วยังอีกสองคนก็อยู่เมืองไทยค่ะว่าถ้าชวนบ้านกันหมดกันหลายคนเติบ
งาน
อ๋อโดยโดย
โดยเนาะ
เบิ
ครัวกับส่วนตัว
บายลงคลิปไป เอฟ ซี หูจักบัดโอ้แม่อันลิ้นนี่เอง
เป็นบ่
โอ้เขารอรุ่นอยู่เด้เนาะ
เขาก็เริ่มสงสัยเริ่มใส่แล้ว
ไอ้เทิดเชื่อบ่แม่ผมขี่รถมาให้เขามกใจบ่จักเพิ่นให้เพียงจังชัยตื้นตัน
ให้ผู้สาเหตุ
ให้จนมาชุดทาง
เอาเล็กตะปูไหมตะปู
ตะปูอยู่
ให้อึกอึกอึกอะไรลอยนะก่อนจนว่าผีเข้าแม่
กินโหดเมีย
จักถามแล้วเรายังบ่บอกอยู่ว่าให้เดี๋ยวนี้นะ
เพราะว่าตอนแรกนี่เราสากโทรศัพท์ไว้บัดนี้โทรศัพท์เราเต็มแล้วลูกเอาเงินไปให้เราบัดสงสัยเราเห็นรูป <laughs> เห็นรูปในโทรศัพท์เรานั่นแหละ
อ๋อเป็นที่ตื้นตันใจแล้วเนาะ
แหม
อาจจะดีใจอะไรทักอย่างแหละ มันเว้าบ่ได้ให้
ใกล้ชิดเมียแห้งเด้มื้อนี้
บ่เราก็ว่าคันสิว่าไอ้เทิดเราก็เป็นคนที่แบบว่าถามว่าเราเล่นของนั่นบ่กะคนเฮาเนาะอยู่แบบจังซี่แบบบ่มีทางออกอะนะ
เลย
แล้วบางคนมันก็แบบว่ามันต้องการความอบอุ่นเลยนะจากพ่อจากแม่บ่จากคนนั่นตัวพี่น้องบ่สินะ
เถียงเลย
คันมีพี่น้องพี่น้องแบบว่าเป็นคนถึงกันว่าเฮาบ่เขาบ่ต้องการเงินดอกเขาต้องการคำอบอุ่นน่ะนะ
โดย
เอ่อความแนะนำมาสินะ
ได้ตอกได้น่ะ
เปลี่ยนแปลงเราได้นะพวกอันอ้ายเพิ่นคือกันว่าแบบว่าเทิดนี่นะอ่าเพิ่นจะบอกแม่ว่าให้แม่กันพยายามลมกับเราฟังสอนเราก็ได้นะแต่ว่าเรื่องเล่นเขาก็เล่น
สร้างเตรียมมา
คันว่า
เครื่องมือเพียบ
เราบ่มีคุณค่าน่ะก็แปลว่าก็คือยากนะแต่ว่าเราเปลี่ยนแปลงได้อยู่ทุกว่านะ
ก็เกิดมาสร้างมาครบที่เตรียมมาพร้อมขนาดมาจากฝรั่งเศสนะ
เนาะมาจากเมืองนอก
ยังมีเครื่องมืออยู่ในรถแต่ตอนแรกว่าขั้นเป็นเราสร้างเอาแบบเนื้อปูนก็มีที่มีครบ
แล้วเพิ่นสร้างเลยเนาะ
อันบ้านแบบที่พวกเราเว้ยมือเดียวแล้วเขามาแต่เช้าปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมากัน
แต่พอตอนนี้นะ
โอ้แล้วมือเดียวแล้วมาปุ๊บเอาของเขามาหมดอันจับก็มีไฟฟ้าเด้คันมีไฟฟ้าเป็นคนที่เรียนไฟฟ้าเด้เอาเลยไฟฟ้าตัดหมดเลยแนวอันนี้แค่เอาเราขนาดเขามีเวลาได้แค่มือเดียวเราไปเราเห็นมันแรงมือนี่นะ ถามเมื่อกี้ถามอันน้องสบายเนาะถามว่าสบายจะเอารถไถหรือจะเอาบ้าน จะได้รถไถมา
เอา
บ้านบ้านมีอยู่แล้วเดี๋ยวอยู่ไปก่อนเพิ่นว่า
แล้วคนพอเพียงเนาะ
อือ แล้วว่าโคพอเพิ่นว่าอุ้ยเลือดเป็นบ่มันก็เปลี่ยนแปลงเพิ่นว่าบอกผัวเพิ่นนะ เออ แล้วว่าคันได้อันคันได้รถไถกันย่าอย่างว่าสั้นเขาก็อธิบายว่าเออเจ้าเลือกถูกแล้วเพราะว่าแม่คิดว่าคือแบบเราเลือกเราพยายามที่ว่าจะแก้ไม้แก้ไม้ก็หลายด้วยแถวนี้บอกแก้ไม้เพิ่นกินไม้เขาแก้ไม้เขาก็เฮ็ดกันข้างหลังเห็นบ่แล้วก็เผาถ่านมาแน่
ก็ได้อยู่ไม่เออไม่เเขาดุดสวนอ้อยนะเขาทิ่มได้
ไม้มาหลายเติบแล้วชาวใบเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เบิ่ง
คือกันแบบว่าเพิ่มที่บอกไปอย่างนึงมากอะเราก็ขาดความอบอุ่นนางใบก็ขาดความอบอุ่นแล้วสองคนอยู่ร่วมกันล่ะคือว่าผู้หญิงมันมันกาถึงว่าสิขาดแต่ก็ยังตั้งสติได้อยู่นะ
ว่าง่ายๆใช่ไหมชีวิตสองคนเขานำคือกัน
แม่น
พ่อแม่ป้าคือกันเด้
ไอ้ตนได้แม่เบอร์แม่ไอ้ตนเขานะ
เลยมาเจอกันละชีวิตคือกันละมักกันแพงกันบัดนี้เนาะ
แม่น คือแบบคือเราเธอคือเรากะ เราเป็นผู้ชายแดนะเรากะแบบว่าความความความหวานเรามีนะแบบว่าเราจะหยอกเนี่ยเขาเนี่ยแต่ว่าเราก็มีความหวานนะ
หยอกไปหยอกแบบผู้ชายหยอกกันตี
หยอกบ่เป็น
หยอกหยอกภาษาลาวอะไรลาวกระดาษ ที่นี่จะเงือดเยอะเราให้อย่างโน้แพทย์เจ้าบ่เงือดบ่
เงินคือกันแล้วอาจิ คิดมาแต่ตามใจอีหยังสักอย่างนี่แหละ
แล้วให้รีบ่บ่
ให้แล้ว
เบิ่งว่าในคลิปพ่อแพทย์นะ
ข่อยมาแต่อัน
ขึ้นมีแต่ผู้ชายแล้วยังไห้เนาะ
ว่ามาแต่อันเดี๋ยวทั้งหน้านี่แล้วมาแต่เว้ากันปัญหันมาทางนี้เห็นเราให้นะ
แต่ว่า ดีใจเนาะ
เลย
ดีใจมีคนเอาใจใส่ ผู้รักผู้ใหญ่เอาใจใส่แล้วเราก็ดีใจแต่ว่าเราเว้าเป็นคำเว้าบ่ได้ได้เถิด
แม่นเราต้องสังเกตเบิ่ง
สังคมเราอยู่ต่างกันกับเฮานะ
โลเขาเข้าใจบ่แม่ก็เข้าใจเขาอยู่นะ
เรา
บ่ได้อัน
มักเขาฟ้าเรา
เราแบบอยู่ในใจหมดนะว่าอย่างได้แล้วแต่แม่แม่มันก็บ่คิดแบบเราตอนแรกพวกลูกชายแรกก็คิดว่าสบายเราจะเป็นคนที่แต่ก่อนนึงมาเราผู้หลายเนี่ยเลยเราเคยอยู่เมืองไทยมาแล้วพอถามไปถามมาเราไทย เราเคยอยู่ภูเก็ตพุ่นเรา ไอ้เรื่องนี้นะเราไปที่ภูเก็ตพุ่นนะ
เราขับเป็นเบิดรถราง
เออก็สร้างก็อย่าง ก็เลยว่าเออเดี๋ยวนี้จะกะผ่านชีวิตมาหลายแล้วเนาะแต่ว่า เรื่องเมียเรื่องอย่างมูเขาก็บ่ให้มักมูเขาก็มักอยู่แต่ว่าตอนเขาอยู่กับเมียก็ต้องคุยกันเนาะเอ่อยามมือไปเล่นกับไปเล่นได้แต่ว่าก็จะบ่ได้จะผูกมัดเจ้า แต่มาก็บอกเมียหาเงินมาได้แล้วก็บอกเมียว่าเออจะที่สั้นเนาะก็ธรรมดา อันเดี๋ยวนี้มีแต่ว่าเราบ่มีแต่ว่าก็บ่มีคนยื่นมือแบบว่านั่นนะ คนเขาอยู่ล่ามันก็มันก็เป็นไปบ่ได้ว่า มันหายากอยู่เมืองลาวนี่เนาะการงานที่หาอยู่สัก
แม่
เออ
คือเห็นแล้วมันน่ะแบบคู่มือนี่จักจะเห็นงานหยัง
แม่นแม่ก็มาเบิ่งอยู่แรกๆก็คือพี่น้องกับน้องชายคนนั้นผู้นั้นเนาะเพิ่นก็เคยได้บ่สิมาอั่นตอนไปอันที่ปูนแม่พาแล้วมาเลาะเบิ่งนะ เพิ่นจนจะเปิดอันห้างขายของคุกกี้นะเฮานะเป็นบ่ห้างขายของ
อืม
พอเราเป็นชายโสดเทน้องชายแล้วเรามาถามแม่แม่พาเรามาเบิ่งว่าเอ่อมาเบิ่งว่ามีผู้หญิงไหนถูกใจใช่ไหมแล้วก็ว่าอ่าซื้อเราจะมาเปิดงานแล้วงานแบบที่เราเห็นเมื่อกี้นี่แหละขายของเรามาแบบนี้แม่พาเรามาแล้วเราเราจะมาอยู่ลาวอย่างไรอยู่ลาวอยู่ไทยก็ได้เราจะมาแล้วเรามานี่ของเท่าไหร่ได้ คันลูกได้เบิ่งกันสตอรี่แม่บอกเราเห็นบ้านเราเห็นแม่ไม่ได้ไปซอยเราเห็นดิแต่ผู้นี้นี่แหละ
ผู้เชื่อข่าวว่า
อือมันบ้านเราหลังเห็นเฮ็ดเองผู้เดียวหมด มันกูก็บอกกับเพื่อนเราเห็น แม่ก็เป็นคนท้ากล่าวเห็นเรา เราก็เป็นคนท้า ซอย คอมพิวเตอร์เราก็ตั้งเองว่า จะมาแบบใดเนี่ย
สร้าง ครบรอบด้านเนาะคอมพิวเตอร์ก็เป็น
ชื่อตะปูยาวพุ่นเนาะ
คนเราจะแค่เนี่ยอันนั้นอาชีพเราเป็นช่างคอมพิวเตอร์อาชีพเรา
อ๋อ
ซ่อมรถก็เป็น
บ่เบิ่งแล้วก็ชงคือเกี่ยวกับพวกคอมพวกหยัง หน้าตาตาทางคน
ทางคอมพิวเตอร์แล้วเอออาชีพเรามาคอมพิวเตอร์สร้างไฟฟ้าเราเห็นได้หมด แม่เราจะไปไฟฟ้าเราไปบ้านนั่นแถวเซปูนไปปลูกบ้านนั่นนะคือเราต่อไฟบ้านเท่ากับโบเสื้อใจนะแล้วเรามา เอาเราเราไฟฟ้า
มาปวดเบิ่งเนาะ
แล้วมาปวดอ่ะเอาไฟฟ้ามันจะไม่เห็นเลยสายไฟฟ้าที่แบบว่าแบบที่ต่างประเทศเลยนะก็เลยเอาลงมา